สวัสดีครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเป่าขลุ่ย เพลงน้ำตาแสงใต้นะครับเพื่อไปร่วมกิจกรรม ประชันขลุ่ยของกลุ่ม ขลุ่ยไทย.com นะครับสำหรับเพลงนี้ ทางกติกาของกลุ่มได้กำหนดไว้ว่าให้เป่ากับ backing track ของ เวอร์ชั่นของกันนภัทรนะครับแต่ว่าเป็น backing track ของทางกลุ่ม ได้จัดทำขึ้นมา ซึ่ง จะเปลี่ยนคีย์จากต้นฉบับนะครับคีย์ต้นฉบับเนี่ยถ้าเป็นโน้ตตามที่ทางกลุ่มเขากำหนดเนี่ยจะต้องใช้ขลุ่ยคีย์ A flat นะครับแต่ ทางกลุ่มได้กำหนดให้ใช้ขลุ่ยคีย์ B flat นะครับตามโน้ตที่ได้กำหนดไว้นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเป่าในรูปแบบของผมนะครับให้ท่านที่สนใจนะครับได้นำไปเป็นแนวทางในการฝึกเพื่อจะร่วมประชันขลุ่ยนะครับกับกิจกรรมของทางขลุ่ยไทย.com นะครับสำหรับ เพลงนี้นะครับจะเป็นแนวเพลงลูกกรุงนะครับจะมีความ ต่อเนื่องของอารมณ์ของเสียงร้องจะมีความต่อเนื่องนะครับก็บอกไม่ถูกเหมือนกันจะมีความต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นสูงก็จะสูงต่อเนื่องน้ำเสียงสำเนียงก็จะลากต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นตัวโน้ตการ เชื่อมของโน้ตต่างๆก็จะมีความต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเป็นแนวเพลงลูกกรุงนะครับ จะไม่ค่อยมี ลูกคอมากเหมือนกับเพลงลูกทุ่งนะครับหรือจะไม่มีความกระด้างมากเหมือนกับเพลงสตริงหรือเพลงอื่นๆทั่วไปครับก็จะมีเป็นออกแนวหวานๆไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับแล้วก็ ด้วยสำเนียงเพลงนะครับเป็น แต่งมาจากเพลงไทยเดิมนะครับก็จะมีอารมณ์หวานปนเศร้านะครับอารมณ์เพลงนี้สำคัญนะครับต้องทำความเข้าใจกับเพลงแล้วก็เนื้อเพลงแล้วก็ ตัวโน้ตต่างๆนะครับก็จะทำให้องค์ประกอบของการเป่านะ น่าฟังนะครับแต่ในรูปแบบของผมก็จะเป็นรูปแบบการเป่า ในความชอบเฉพาะตัวนะครับสำหรับ โน้ตที่จะทำให้นะครับก็เป็นโน้ตไทยนะครับแกะจาก ในตามกติกานี่แหละครับแล้วก็ ถ้าท่านจะเป่าก็ให้เป่ากับ backing track ของขลุ่ยไทย.com นะครับถ้าท่านเอาโน้ตนี้แล้วขลุ่ยคีย์นี้ไปเป่ากับต้นฉบับมันจะไม่ตรงนะครับเพราะว่าต้นฉบับถ้าใช้ B flat เนี่ยจะต้องเป็นอีกทางนิ้วหนึ่งซึ่งจะเป็นทางนิ้ว F ก็จะไปมีติด T flat ด้วยนะครับอาจจะทำให้ขยับนิ้วยากแล้วฟังไม่ค่อยไพเราะเท่าไหร่นะครับสำหรับ คลิปแนะนำนี้ผมจะเป่าสดนะครับเป่าเป็น เสียงสดเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็อาจจะไม่ตรงทั้งหมดตามที่โน้ตที่ลงไว้ให้ ส่วนท่านที่สนใจก็สามารถดึงเอาท่อนเทคนิคนิดๆหน่อยๆเข้าไปรวมกับความสามารถของตัวเองที่ทำนะครับก็เป่าในรูปแบบของตัวเองไปเลยนะครับอันนี้จะทำเป็นแนวทางไว้ให้สำหรับท่านที่ฝึกใหม่นะครับท่านที่พอมีประสบการณ์แล้วก็ผ่านได้นะครับผ่านได้เลยนะครับลองรับชมรับฟังนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วน อารมณ์หรือว่า ท่วงทำนองต่างๆก็ไปฝึกฝนเอาเองนะครับส่วนการเป่านะครับผมจะเป่าในรูปแบบของผมซึ่งผมก็ยังระบายลมไม่ได้นะครับอันนี้ต้องบอกเลยยังระบายลมไม่ได้แต่ก็จะแบ่งเป็นการแบ่งลมนะครับแบ่งลมไปตามท่วงทำนองนะครับแล้วก็เทคนิคนะครับที่ผมจะฝากไว้ก็คือเทคนิคที่ผมใช้ส่วนใหญ่เนี่ย มันมีไม่มากนะครับก็จะเป็นเทคนิคการโหยการหวนการตัดลม นะครับแล้วก็การครั่นโหยหวนก็แบบนี้ครับโหยนี่จะเป็นการขึ้นพุ่งขึ้นแต่ลากจากโน้ตอีกโน้ตหนึ่งไปโน้ตที่สูงกว่าอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือการโหย ถ้าลงอย่างนี้ อันนี้คือการหวนอย่างเงี้ยครับจากโน้ตสูงลงโน้ตต่ำคือการหวนแต่ต้องลาก ประสานกันอย่างเงี้ยครับอันนี้คือเทคนิคการโหยหวนแล้วก็การคั่นลมนะครับ ก็คือการทำลูกสะอื้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ ทำนิดๆหน่อยๆเอาหยิบมานิดๆหน่อยๆไม่ต้องมากถ้ามากก็ จะดูแปลกๆไปนะครับ แล้วก็ เรื่องของอารมณ์นะครับอารมณ์หวานปนเศร้านะครับเราก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ใช้ลมแรงนะครับเพลงนี้ใช้ลมแรง ลมต้องมีความต่อเนื่องแต่ไม่ถึงกับแรงกระแทก แบบนี้กระแทกแบบนี้ไม่ได้ก็ต้อง แรงแต่มีความสม่ำเสมอแรงมีความสม่ำเสมอนะครับยังไงก็ ลอง ฝึกดูนะครับลอง อันนี้ขลุ่ยที่ผมใช้ก็เป็นขลุ่ยสำหรับฝึกหัดนะครับไม่ได้เป็นขลุ่ยที่มีราคาแพงมากนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับหากเป็นประโยชน์ก็ แชร์หรือบอกต่อไปได้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมก็ยังเป็นผู้ฝึกเหมือนกันนำเทคนิคนำ แนวคิดนะครับแล้วก็วิธีการมาแบ่งปันนะครับมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการแนะนำการเป่าเพลง เป่าขลุ่ยเพลงน้ำตาแสงใต้นะครับในเวอร์ชั่นของกันนภัทรนะครับ backing track ของขลุ่ยไทย .com นะครับเพื่อใช้ในการร่วมกิจกรรมประชันขลุ่ยนะครับของทาง เพจและกลุ่มขลุ่ยไทย .com นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ